เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ ทำให้เราได้มีโอกาสที่จะ ลืมตาขึ้นมาในทุกๆเช้า พี่น้องครับนี่เป็นพรที่ประเสริฐจริงๆ และมันยิ่งกว่านั้นเพราะว่าเมื่อเราลืมตาขึ้นมา เราได้รู้ว่า เราทั้งหลายได้อยู่ในพระคุณของพระเจ้า และพระเจ้าผู้นี้ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเรา และอยู่กับเราเสมอ พี่น้อง ผมอยากให้พี่น้องได้มีการ ขอบคุณคนที่อยู่ข้างๆพี่น้องดีไหมครับ เพราะว่าเขา ได้ทำให้ เราเองได้รับการหนุนใจ ชีวิตของเขาได้ติดตามพระเจ้ามาจบทุกวันนี้ เราหนุนใจซึ่งกันและกัน และ พรุ่งนี้ และวันต่อๆไป เราก็จะติดตามพระเจ้าเอเมนไหมครับ และพระคุณของพระเจ้าก็จะเล่าขานกันต่อไปเพราะว่าทุกๆวัน ทุกคน เราได้รับพระพรจากพระเจ้าทุกๆวัน พี่น้องที่รัก ในเวลานี้อยากให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสจะใคร่ครวญ และให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสที่จะ ระลึกถึง พระคุณของพระเจ้าที่มีกับชีวิตของเราทั้งหลาย พระคุณที่ซ้อนพระคุณ ที่พระเจ้าได้มอบกับเราทั้งหลาย พระเจ้า พระองค์นี้ พระองค์ไม่ช่างจดจำความผิด ที่มีอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลาย และเมื่อเราทั้งหลายได้ย้อน และระลึกเสมอ ราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระเจ้า ที่มีในชีวิตของทั้งหลาย นั้นมากมายเหลือเกินพระองค์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นใคร ที่พระองค์ทรงรักได้จนถึงขนาดนี้พระองค์เจ้าค่ะ ทุกครั้งที่ย้อนมองกลับไปในวันวาน ฉันได้เริ่มต้น ขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ เดินตามพระองค์มอบชีวิตไว้วางใจพระองค์นำ
ให้มีวันนี้
เพราะพระคุณของพระองค์พระเจ้าค่ะ
เพราะเราที่ดู
ว่าเป็นไป ไม่ได้ พระองค์ทรงนำในทุกที สิ่งที่มีในใจ วันนี้คือความซาบซึ้ง ในรักมากมาย อยากขอบพระคุณ พระองค์ เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหล เหมือนหยาดฝน โปรยปลาย อยากขอบพระคุณพระองค์พระเจ้าค่ะ พระคุณ พระองค์เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าได้รับมากมายเหลือเกิน เพราะว่าได้รับมามากมายจนเพียงพอ ชีวิตนี้ขอมอบถวาย ขอพระองค์ใช้ฉันคนนี้ตามพระทัยทำสิ่งใด ยินยอมสรรเสริญพระเจ้า เพราะทรงกระทำสิ่งเล็กน้อยให้ยิ่งใหญ่ พระหัตถ์พระองค์เปิดหนทางสรรเสริญพระเจ้า จะวันไหนไม่เคยหมดหวังฉันยังมีรัก พระองค์เสมอ อยากขอบพระคุณ พระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหล เหมือนหยาดฝน โปรยปรายอยากขอบพระคุณพระองค์ อยากขอบพระคุณ พระองค์เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ สุดท้ายในการครั้งหนึ่งอยากขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าข้าพระองค์พระเจ้าค่ะ อยากขอบพระคุณ พระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราว เมื่อพระเจ้าเคลื่อนไหวในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระพรหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์พระเจ้าค่ะ อยากขอบพระคุณ พระองค์ เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอไม่ว่าวันนี้ วันไหนขอขอบพระคุณพระองค์พระเจ้าค่ะ ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ เอเมน เป็นอย่างนั้นไหมครับ เป็นอย่างนั้นไหมครับฮาเลลูยาพอพี่น้องยืนขึ้นเรานมัสการพระเจ้า ไหนใครเราคอยพระเจ้าบ้างครับ เราคอยพระเจ้าไหมครับ สำหรับผู้ที่เราคอยพระเจ้าพระองค์บอกว่าพระองค์จะทรงเสริมเรี่ยวแรงขึ้นใหม่ พี่น้องจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีพี่น้องจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อยจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ยเอเมน เอเมน ขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงของเราขึ้นมาใหม่ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์พระเจ้า ครอบครองชั่วนิ รันดร์ ทรงเป็น ความหวังและเรี่ยวแรงผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ทรงเป็นพระเจ้าเหนือเหตุ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรง และมันดีสำหรับเราทั้งหลาย เพราะว่าพระเจ้าไม่ทรงอ่อนเปลี้ยหรือเหน็ดเหนื่อย พระเจ้าผู้นี้เพิ่มแรงกับเรา และพระเจ้าชูเราขึ้นด้วยปีก เสริมกำลังใหม่ฮาเลลูยา เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรา ข้าพระองค์ทั้งหลายรอคอยพระองค์พระเจ้าข้า พระเจ้า อยู่กับเราฮาเลลูยา ครอบครองชั่วนิ รันดร์ ทรงเป็น ความหวังและเรี่ยวแรงผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าคือพระองค์ อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเหนือดิน คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ อย่างเช่นข้าพระองค์พระเจ้าข้า สุดท้ายสุดใจอีกครั้งหนึ่งผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ของเราฮาเลลูยา ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าด้วยความหวังของเราฮาเลลูยา เชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าฮาเลลูยา ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนข้าพระองค์ ทรงชูเราขึ้นก้าวเดินอย่างชื่นชมพี่น้อง ก้าวเดินอย่างชื่นชม โอ้เราคนชอบธรรม ฉันเป็นคน เราเป็นคนของพระองค์ ก้าวเดินอย่างชื่นชม โอ้เราคนชอบธรรมฉันเป็นคน ของพระเจ้าของพระองค์พระองค์ทรงช่วยกู้เรา พระองค์ทรงช่วยกู้เขา ในยามลำบากทุกคราวพระทรงเป็นที่พึ่งพิง ทรงนำพาพ้นภัย พระองค์ทรงช่วยกู้เขา ทรงเป็นพระศิลา เขาจึงก้าวเดินอย่างชื่นชมผู้หญิงด้วยกันครับ
นอย่างชื่นชม
พวกเราทั้งหลายเป็นชนชาติของพระเจ้าที่ทรงเลือกไว้แล้ว
คนของพระเจ้า ท่านเป็น
ผู้ชายด้วยกัน
ของพระองค์
ก้าวเดินอย่างชื่นชม โอ้เราคนชอบธรรม ท่านเป็นคน ของพระเจ้าพระองค์ทรงช่วยกู้เราทั้งหลาย เอเมน พระองค์ทรงช่วยกู้เขา ในยามลำบากทุกคราวพระทรงเป็นที่พึ่งพิงขอพึ่งพิงในพระกำลังของพระองค์พระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงช่วยกู้เขา ทรงเป็นพระศิลา เขาจึงก้าวเดิน
อย่างชื่นชม
พระองค์ทรงช่วยกู้เรา พระองค์ทรงช่วยกู้เขา สรรเสริญพระเจ้า ข้าพระองค์หวังใจในพระองค์พระเจ้าข้า สรรเสริญพระเจ้า พระองค์ทรงช่วยกู้เขา ทรงเป็นพระศิลาเขาจึงก้าวเดินอย่างชื่นชม เราถูกเลือกสรร เราถูกเลือกสรร จากพงพันธุ์ทั่วพื้นดิน ใช่เราถูกเลือกสรร เป็นของพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี เราเป็นของพระองค์ และพระเจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของทั้งหลาย เป็นกันและกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ประกาศพระองค์ ขอทรงรับพระเกียรติ เกียรตินี้เป็นของพระองค์พระเจ้าข้า ขอรับการสรรเสริญจากข้าพระองค์ทั้งหลายพระเจ้าข้า จากดวงใจ จากดวงใจ รับพระเกียรติพระเจ้าข้า สรรเสริญพระเจ้า เราถูกเลือกสรร เราถูกเลือกสรร จากพงพันธุ์ทั่วพื้นดิน พระเจ้าเจาะจงเลือกเรา เจาะจงเลือกเรา เป็นพงพันธุ์ที่บริสุทธิ์ ประกาศพระราศี ประกาศพระองค์ ขอทรงรับพระเกียรติ ทรงรับคำสรรเสริญ ทรงรับการเทิดทูน จากดวงใจ ขอทรงรับพระเกี ทรงรับคำสรรเสริญ ทรงรับการเทิดทูนขอทรงรับพระเกียรติ ฮาเลลูยา ขอทรงรับพระเกียรติ ทรงรับคำสรรเสริญ ทรงรับการเทิดทูน จากดวงใจ ขอทรงรับพระเกียรติ ทรงรับคำสรรเสริญ ทรงรับการเทิดทูนจาก ทรงรับการเทิดทูนจากดวงใจ ทรงรับการเทิดทูนจากสุดท้ายด้วยกัน ทรงรับการเทิดทูนจากดวงใจ สรรเสริญพระเจ้า หัวใจพี่น้องให้กับพระเจ้าได้ไหมครับ ฮาเลลูยา ไม่ได้ให้แต่ปากนะ <laughs> ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าขอเชิญพี่น้องนั่งครับ มันมากกว่า การรับพระคุณของพระเจ้า เราทั้งหลายได้รับพระคุณจากพระเจ้า แล้วหมายถึงว่า ได้รับแล้ว และพระคุณของพระเจ้า ไม่เคยเหือดหายในชีวิตของทั้งหลาย และจะติดตามเราไป ไม่มีวันขาดสาย เว้นไว้แต่เราจะปฏิเสธพระคุณนี้ ซึ่ง ไม่มีทางฮาเลลูยา เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลาย โดยที่พระองค์ ไม่เห็นว่าเรา ควรจะรับอาชญา ที่เราสมควรได้รับ เป็นพระคุณซ้อนพระคุณ มากกว่าพระคุณ โดยเหตุนี้ เมื่อเราเห็นแก่ความเมตตากรุณาจากพระเจ้า ขอเราร่วมใจกัน นมัสการพระเจ้า ด้วยชีวิตที่บริสุทธิ์ ด้วยชีวิตของเรา เพื่อสังคมที่เราอยู่ เพื่อครอบครัวที่เราอยู่ เพื่อพระเกียรติทั้งสิ้น มีแด่พระเจ้า เทียบพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ เราเป็นใคร
เป็นผู้ใด ที่พระองค์ต้องสนใจตัวข้า
อยากให้เราย้อนดูตัวเองว่าเราเป็นใคร
แต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ทรงอยู่ไม่ไกล
เป็นอย่างนั้น
ข้าไม่มี
พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเรา
ผู้ใด นอกจากพระองค์
เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิด พระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดี ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าข้า สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของข้าพระองค์ เปลี่ยนแผ่นดินที่เคยแห้งแล้ง พระองค์เทฝนพรำทำให้ใจได้พบความชุ่มฉ่ำสรรเสริญพระเจ้า จากเวลาที่เคยขัดสน พระองค์เติมหัวใจ ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่มีใครในหัวใจ นอกจากพระองค์พระเจ้าค่ะ เมื่อข้าพระองค์ต้องเดิน ข้าพระองค์หลายไม่เคยเดียวดายพระองค์เจ้าค่ะ และนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีของข้าไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์สรรเสริญพระเจ้า ความงามในความรักของพระเจ้าที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ผู้ทรงไม่ใช่ความดีของข้าพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า สรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าข้า ไม่ใช่ความดีของข้าพระองค์ แต่เป็นความงามความรักของพระเจ้าที่หลั่งมาสู่ข้าพระองค์หลาย และความดีที่ข้าพระองค์หลายทำไม่ใช่เพราะว่าเป็นความดีที่ข้าพระองค์หลายต้องการจะทำแต่ข้าพระองค์ต้องการจะตอบสนองพระคุณความรักของพระเจ้าที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าข้า พระองค์จึงสรรเสริญข้าพระองค์หลายทั้งชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขอพี่น้องยืนขึ้นนมัสการพระเจ้า ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ผู้ทรงเป็นความสมสุดท้ายด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ความดีที่ข้า สรรเสริญพระเจ้า ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวสรรเสริญพระเจ้า ให้พระองค์พอพระทัย ในตัวข้า พระเจ้าข้า ขอเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ ขอพระเกียรติทั้งสิ้น ในสิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายปรารถนาทำและตั้งใจทำเพื่อตอบสนองพระคุณความรักของพระเจ้า ขอถวายพระเกียรติสิ่งเหล่านี้แด่พระองค์ ไม่ใช่ความดีของข้าพระองค์ แต่เป็นเพราะความงาม ความรักของพระองค์ ข้าพระองค์จึงสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ขอพระเกียรติทั้งสิ้นมีแด่พระองค์เพียงแต่ผู้เดียวในพระนามแห่งองค์พระมหาเยซูคริสต์เจ้า
ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ ของตัวข้า ให้พระองค์พอพระทัย ในตัวข้า
พระบิดาเจ้าข้า ทุกวันข้าหลายดำเนินชีวิตด้วยพระคุณของพระองค์ ข้าหลายมีชีวิตอยู่โดยพระองค์ ข้าหลายดำเนินชีวิตเพื่อพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดนำพาชีวิตข้าหลาย เพื่อที่ชีวิตข้าหลายจะเป็นที่โปรดปรานและนับได้ในสายพระเนตรของพระองค์ ขอทรงสถิตด้วยกับการ ศึกษาพระวจนะคำของพระองค์ในเช้านี้ ให้ทั้งหลายมีความเข้าใจและรับการเปิดเผยจากพระเจ้า ขอทรงระลึกถึงข้าพระองค์ในการแบ่งปันให้ทุกถ้อยคำเต็มไปด้วยการทรงชำระฤทธิเดชและสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้าและมอบฝากทั้งสิ้นที่ทั้งหลายจะอยู่ในพระทัยและความรักของพระองค์เป็นที่ถวายเกียรติพระองค์อธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เชิญนั่งครับ